है। तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है।
बाबा ने कहा था अंत के समय
บาบาได้พูดไว้ว่าในเวลาสุดท้าย
आपकी
หากสติปัญญาของลูก
अगर वाइसलेस बुद्धि होगी
ปราศจากกิเลส
तो वो वायरलेस का काम करेगा।
แล้วสติปัญญา จะทำงานเหมือนกับ wireless
science वाले क्या
wireless หมายถึงอุปกรณ์ไร้สายเนาะ แปลว่าลูกจะคว้าจับสัญญาณของบาบาได้ ถ้าลูกปราศจากกิเลส
करते हैं?
นักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเขาทำอะไร
वायरलेस में कहाँ का कहाँ आवाज जो है कैच कर।
พวกเขาสามารถที่จะคว้าจับเสียง ได้จากระยะไกลด้วยการ ช่วยเหลือของอุปกรณ์ไร้สาย
तो बाबा ने कहा आपको तो हमने
ดังนั้นบาบาได้พูดว่า
वायरलेस सेट दे दी है, वो क्या है?
ลูกเอง ก็ได้รับ
वाइसलेस।
wireless set แล้วด้วย ชุดอุปกรณ์ไร้สายเนี่ยลูกก็ได้มาแล้ว แต่นั่นคืออะไรล่ะ นั่นก็คือการอยู่อย่างปราศจากกิเลส
बिल्कुल ही
ลูกจำเป็นต้องปราศจากกิเลสอย่างสมบูรณ์
वाइसलेस हो। इस मुरली में बाबा ने हंसाया ना हम लोगों को,
ในมู ลีนี้บาบาทำให้เราสนุกสนาน
तो कई बच्चे कहती है
ลูกๆหลายคนของบาบาบอกว่ากิเลสทั้งห้าเหล่า
ये पांच जो
นี้กามโกรธโล
काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, ये जो है ना महाभूत के रूप में तो चली गई है।
ภโมอหังการเนี่ย ในรูปที่หยาบของมันน่ะ มันเป็นผีร้ายนะ ผีตัวใหญ่เลยค่ะ มหาภูต ไอ้รูปใหญ่ๆของมันเนี่ย มันได้ทิ้งเราไปแล้วแหละ
मानो क्रोध है
นะ ยก ตัวอย่างความโกรธ
तो बड़े रूप से क्रोध नहीं आता,
ความ โกรธอ่ะมันไม่ได้มาในรูปใหญ่ๆแล้วนะ
लेकिन रोब
ในตอนนี้ คือมันไม่ได้มาด้วยความโกรธรุนแรงแล้ว แต่ว่ามันกลับมาในรูปของความเจ้ากี้เจ้าการเนาะ บงการน่ะ ทำไม ล่ะ
के रूप में आता है। क्यों मानना चाहिए ना तुमको
ลูกจำเป็นต้องรับ หมายถึงว่า
कि मैं
เธอต้องฟังฉันนะ สิ่งที่ฉัน บอกอะมัน
जो बात है वो ठीक है ना,
ถูกนะ ทำไมเธอถึงไม่ยอมรับมัน
क्यों नहीं मानती तुम?
ล่ะ
कि होना चाहिए ना, जो मैं सोचती हूँ जो
มันควรจะ เกิดแบบในวิธีการของฉันสิ ฉันบอกงี้มันควรทำแบบนี้ เพราะไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันคิดและฉันทำเนี่ยมันถูกต้อง
करती हूँ वो राइट है ना,
ทำไมพวกเขามา บอกฉันว่า
तो आप क्यों कहती है? ये कहाँ कहाँ
ทำผิดว่าฉันไม่ถูกต้องล่ะ
उल्टा थोड़ा रोब के रूप से भी क्रोध आ जाता है।
ดังนั้นใน วิธีนี้ บางทีความ โกรธก็มาในรูปของการหงุด เจ้ากี้เจ้าการนั้น
एक वो होता है स्वमान में स्थित होके डायरेक्शन देना,
หนึ่งนั้นคือการให้การกำหนดในการอยู่อย่างมั่นคงในสภาพของความเคารพตนเอง
वो तो कोई भी मानेगा क्योंकि स्वमान में स्थित होने का वाइब्रेशन जाता है।
ทุกคนจะรับฟังสิ่งนั้น เพราะกระแสของการอยู่ใน ความเคารพตนเองจะเดินทางไปถึง
और दूसरा होता है रोब के अंश से
พวกเขา อย่างที่สอง ออกคำสั่งใครบางคน ได้แม้กระทั่งร่องรอยของการ
ऑर्डर करना, किसको मानना ही पड़ेगा तुमको,
วางอำนาจ ลูกเธอต้องฟัง
ये ठीक है, मैं जो कहती हूँ वही राइट है।
ฉันสิ่งนี้มันถูก อะไรก็ตามที่ฉันพูดมันถูก
तो ये रोब के रूप से
ดังนั้นการวางอำนาจจึงเป็น
ये क्रोध का बाल बच्चा है।
หลานของความโกรธ
तो बाबा ने कहा ना, तो महा
บาบาได้พูดว่า แม้กระทั่งรูปใหญ่ๆ
रूप जो है विकारों का, समझो कामना,
ของกิเลส ลองยกตัวอย่างของ
ब्रह्मचर्य व्रत तो धारण कर लिया,
ความอยากค่ะ desire เนาะความอยากปรารถนา มันก็ได้ถูกเอาชนะได้ผ่านการถือสัตย์ปฏิญาณของการถือพรหมจรรย์
लेकिन और भी तो कामनाएं है।
แต่ยังไงก็ตาม มันยังมีความอยากอื่นๆ
काम माना सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं है,
อีกมากมาย กามอ่ะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการถือพรหมจรรย์อย่างเดียวนะ
काम
lust เนี่ยค่ะ กามตัณหาเนี่ย
माना कामना,
กามนาเนี่ย
तो कामनाएं तो बहुत है।
กามนาหมายถึงความอยากปรารถนาด้วย กามเนี่ยคือตัณหาราคะเนาะ กามนาคือความอยากปรารถนา ดังนั้นความอยากปรารถนามีอยู่มากมาย
तो कामनाएं जो है,
มีความอยากที่ละเอียดอยู่มากมายอ่ะ
सूक्ष्म सूक्ष्म कामना,
ซึ่ง ปรากฏขึ้นมา
समझो कभी ये कामना आ जाती है तो मैं भी तो पुरानी हूँ ना।
เช่น ฉัน เองอ่ะ ก็อยู่ในอย่างนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้วนะ
अभी
มองดูสิ ฉันเองก็อยู่ที่นี่มาตั้ง 12 ปี แล้วอ่ะ
देखो मेरे को भी 12 साल हो गया, और ये जो मेरी टीचर है उसको भी 12 साल हो गया।
ครูคนนี้ของฉันก็อยู่ที่นี่มา
अभी वो टीचर है, मैं स्टूडेंट की स्टूडेंट ही रहूं
12 ปีเหมือนกัน เธอเองกลายเป็นครู แต่ฉันยังเป็นนักเรียนอยู่ตลอดไปเหรอ ทำไมล่ะ ฉันอะไร ฉันขาดอะไรหรือฉันมีตรงไหนไม่ดีเหรอ
क्यों? मेरे में क्या कमी है? मैं भी तो 12 साल की हूँ,
ฉันเองอ่ะก็อยู่ที่นี่ มา 12 ปีแล้ว
मेरी भी तो बुद्धि ठीक है, मैं भी सेवा करती हूँ, मेहनत तो मैं करती हूँ,
สติปัญญาฉัน ก็ดีด้วย ฉันก็ทำงานรับใช้ด้วย จริงๆแล้วอ่ะ
लेकिन
ฉันคือคนที่ทำทุกงานนั้นเลยด้วยซ้ำมองดูความ
ये समझो कामना कोई भी प्रकार की,
คิดอย่างนี้หรือ ความปรารถนา อื่นใดก็ตามเช่น
या ये कामना आती है मैं सेवा
ฉันทำงานรับใช้ นี้
मैं भगवत पुरुषार्थ में इतनी
ฉัน น่ะ ดีมากๆเลยในการ
अच्छी हूँ, अच्छा हूँ,
ทำความเพียร พยายาม
लेकिन मेरे को पूछते ही नहीं है,
แต่ไม่มีใครเห็นฉันเลย
कोई ने पूछा ही नहीं भाई तुम आए हो, कैसे हो, ठीक हो, बैठो, करके आए सेवा बहुत अच्छी,
ไม่มี ใครแม้กระทั่งถามด้วย ซ้ำว่าฉันเป็นยัง ไงบ้าง ฉันได้มานะ แต่ไม่มีใครเลยอ่ะ แม้กระทั่งขอให้ฉันได้นั่งลง
कोई ने पूछा ही नहीं।
ไม่มีใครได้รับ รู้แล้วก็ชื่นชมงานรับใช้ของ
ये क्या बात।
ฉันเลย
तो ये
สิ่งนี้มันไม่
छोटी छोटी कामनाएं जो होती है ना,
แฟร์เลย ดังนั้นน่ะ ความอยากปรารถนาเล็กๆน้อยๆเช่นนั้นน่ะ ก็เป็นรูปที่ละเอียดของกิเลสของ ตัณหาราคะด้วย
वो भी तो काम विकार का अंश है ना। ऐसे कोई भी बाबा ने कहा वाइसलेस माना
ทำนองเดียวกัน บาบาพูดเอาไว้ โดยการอยู่อย่างปราศ
बाल बच्चे जो है ना इन महारथियों का,
จากกิเลส แม้กระทั่งหลานๆของรูปที่หยาบของ
वो भी नहीं हो।
กิเลสมหาพูดอ่ะ มันก็ไม่ควรอยู่ตรงนั้น
इसको कहा जाता है
สิ่งนี้รู้ได้ว่าสติปัญญาที่ปราศจากกิเลส
वाइसलेस बुद्धि। और वाइसलेस बुद्धि है हमारी,
และหาก สติปัญญาของเราปราศจากกิเลสอย่างแน่นอนเราจะได้รับทัชชิ่งจากบาบา
हमारे को टचिंग जरूर
ค่ะ อันนี้คือคลาสที่1ค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ ละเอียดอ่อน ลึกซึ้งเนาะ ใช่ไหม แม้กระทั่ง daddy มาตั้งแต่ความโกรธ daddy มาจนถึงกระทั่งความอยากปรารถนานะคะ ดังนั้นเราฝึกฝนกันไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ถ้าจำได้ ทั้งหมดนี้คือการไปยืนอยู่ตรงฉันที่มันอยู่นอกฉันที่ไม่มีขีดจำกัดถูกไหมคะ มันการเข้าไปสู่ฉันที่มีขีดจำกัดนะ ซึ่งบาบาไม่ได้อยากเห็นลูกๆเป็นแบบนี้นะคะ เอาละอีกหนึ่งคลาสค่ะ อีกหนึ่งคลาสของ ดาดี้เนาะ เป็นอีกหนึ่งคลาสที่ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าดาดี้กำลังจะพูดถึง ลูกๆต่างชาติแหละนะคะ
बाबा यही कहता है
ดังนั้นบาบาพูดเสมอว่า
कि
มาธุบัน
permanent address आपकी मधुबन है।
เป็นที่อยู่ถาวรของลูก
मधुबन निवासी हो ना
ดัง นั้นเธอเป็นชาวมัทุบันหรือเปล่า
कि फॉरेन निवासी?
เธอหรือว่าเธอเป็นคนที่อยู่ต่างชาติล่ะเป็นชาวมัทุบันไหม
मधुबन निवासी। बाकी सेवा के लिए,
แต่ยังไงก็ตามเป็นไปเพียงเพื่องานรับใช้
जैसे हम लोग भी मधुबन से
เหมือนกับเราได้ไปจากมัทุบันไปอยู่เดลีก็ไปเพื่องานรับใช้ด้วย
सेवा के लिए अभी दिल्ली गए हैं ना, घर तो हमारा मधुबन है ना।
แต่มัทุ บันก็ยังคงเป็นบ้านของ เราทำนองเดียวกัน
ऐसे आप सभी ब्राह्मणों का घर
บ้านกับที่อยู่ถาวรสำหรับบรามินทั้งหมดก็คือมัทุบัน
permanent address आपकी मधुबन है। बाकी सेवा स्थान,
แต่ยังไงก็ตาม สถานที่ของงานรับใช้
क्योंकि विश्व की सेवा करनी है ना।
อาจจะต่างไป เพราะเราต้องรับใช้โลก
कई foreigners बाबा से पूछते हैं,
Double Foreigner หลาย คนก็ถามบาบา
तो बाबा हम
บาบา ทำไมเราถึงต้องไปเกิด ในต่างประเทศล่ะ
यहाँ भिन्न भिन्न देशों में फॉरेन में क्यों जन्म लिया, डबल फॉरेनर्स क्यों बने?
ทำไมเราถึงต้องกลายเป็น Double Foreigner ด้วย
तो बाबा ने जवाब दिया था,
เนี่ย บาบา ก็ได้ตอบรับต่อสิ่งนี้ในครั้งหนึ่ง
तो देखो
บาบาบอกว่า
विश्व कल्याणकारी हमारा ऑक्यूपेशन।
ให้มองดู occupation ของลูกนะ
अगर आपसे कोई पूछे
occupation คืออาชีพการงาน อาชีพการงานของลูกนั้นน่ะ ก็คือ การเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก ถ้าใครบางคนจะถามเราอะค่ะ ว่าเธออาชีพของชีวิตบรามินของเธอคืออะไร
आपका ब्राह्मण जीवन का ऑक्यूपेशन क्या है, तो क्या जवाब देंगे?
เธอจะตอบเขาว่ายังไง
विश्व
คะ อะไรคืออาชีพของบรามินที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ ทำอาชีพอะไรอยู่
รับใช้ให้คุณประโยชน์
บาบาดาดี้บอกให้ตอบว่าเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก
विश्व कल्याण ही है
เราเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก
और विश्व कल्याण करना ही हमारा ऑक्यूपेशन है।
และกำลังให้และการให้ประโยชน์โลกเป็นอาชีพของเรา
तो विश्व कल्याण करना है
ดังนั้นหากเธอต้องรับใช้โลก ก็เพียงแต่คิดว่า
तो आप सोचो, जब हम मधुबन से निकले हैं
เมื่อเรา ออกจากมัทุบันไป ในระหว่างช่วงเวลาใน ตอนที่
पहले पहले के स्थापना में,
เนาะ ดาดี้กำลังยกตัวอย่างของตนเองนะคะ ตอนที่ดาดี้ต้องออกจากมัทุบันไปในช่วงเวลาของงานของการสร้างในตอนต้นๆนะคะ
तो हम लोग तो
เราก็ไม่ได้รู้ภาษาของ ประเทศต่างๆเลย
भिन्न भिन्न देशों की भाषा जानते नहीं थे।
अभी आप अमेरिका में जाओ उसकी भाषा अपनी,
ถ้าเธอไปอเมริ กาอเมริกาก็มีภาษาของตัวเอง
ब्राजील में जाओ तो भी अलग,
ไปบราซิลมันก็ภาษาก็ต่างออกไปอีก แล้วเธอไปลอนดอน
लंदन में जाओ, हर एक देश की भाषा अपनी।
ดังนั้น ทุก ประเทศอะต่างก็มีภาษาต่างๆกัน
अगर हम लोग इतनी भाषाएं बैठ के
ถ้าเราจะต้องไป นั่งแล้วก็ไปเรียนภาษาต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดน่ะ
सीखते तो सेवा कैसे होती विश्व की?
แล้วเราจะสามารถ รับใช้โลกได้ยังไงกัน
इसीलिए आपको
ดังนั้นน่ะ เธอก็เลยต้องมาใช้
ये रूप धारण करके वहां जन्म दिया
รูป นี้เนาะ หมายถึงว่าเธอก็เลยต้องมาเป็นลูกต่างชาติไง แล้วก็ต้องไปถือกำเนิดในประเทศต่างๆกันเหล่านั้นทั้งหมด
है, तो आप वहां की भाषा जानते हो ना,
เธอเข้าใจภาษาท้อง ถิ่นของที่นั่น ดังนั้นเธอก็สามารถรับใช้โลกได้
इसीलिए सहज सेवा हो सके विश्व की, इसीलिए बाबा ने आपको वहां जन्म दिया है
อย่างง่ายดาย ดังนั้นบาบาได้ให้การเกิดกับเราที่นั่นเพื่อที่จะรับใช้โลกนะ
सेवा के।
เป็นไปเพื่อเสวา
इसीलिए
ดังนั้นนั่นคือสถานที่งานรับ
सेवा स्थान आपका वो है,
ใช้ของเธอแต่ที่อยู่ถาวรของทุกคน
लेकिन परमानंद घर जो है हमारा सबका मधुबन।
คือ มัทุบัน
पसंद है?
ชอบสิ่งนี้ไหม
ठीक है?
โอเคไหม
लाइक
ชอบไหม ไลค์
like
ไลค์
like,
ไลค์ <laughs> โอเคไหม
हाँ ठीक।
ดีมากนะ
सबकी प्यारी।
เห็นไหม เรียบง่ายมากค่ะ ไหนที่อยู่ถาวรของเราคือ มัทุบันเนอะ
ใครไม่ไปมธุบันเสียใจ
อะไรนะคะ
บอกใครไม่ไปมธุบันเสียใจนะ
ใครไม่ไปมัทุบันก็จะเสียใจนะ เพราะว่าที่อยู่อาศัยที่ถาวรของฉันก็คือ มัทุบันเท่านั้นนะ ไม่ใช่ที่อื่นนะคะ นะ เรียบง่ายมากค่ะ นี่คือ ดาดี้กูซาของเรานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราดูของวันนี้ค่ะ ของอเวกตีปาริวาน
एवं आत्माओं के आगे
ว่าวันนี้เนี่ย เขามีการเฉลิมฉลองไหนเนาะ เพราะว่า วันนี้คือวันของการเฉลิมฉลอง การครบรอบสมิติเดวานะคะ ของดาดี้กูสา อันนี้เป็นอเวียกบับดาดาละค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ของอเวียกบับดาดา อันนี้ไม่ใช่ดาดี้กูสาแล้วนะ อันนี้คืออเวียกบับดาดาแล้วนะคะ
सबसे
เสียงเปลี่ยน
पहला
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มีเสียงกระซิบ
อันนี้เหมือนเขาจะทบทวน สักครู่สักครู่ ใช่นะ อันนี้เสียงก็จะไม่เหมือนกันเนาะ คือฟังปุ๊บเนี่ย รู้ได้เลยว่า อันนี้คือกูสาดาดี้ อันนี้คือบาบา ไม่ใช่ดาดี้กูสา สักครู่นะคะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ใช่นะต้องอีกหนึ่งอัน ก็ เสียงก็ไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นน่ะรู้ได้ยังไงอ้อพอมาถึงแล้วเนี่ย vibration ที่มานั้นน่ะก็ต่างกันไปเลยล่ะค่ะ
मेरी दुनिया में तेरे दम से उजाला है।
तो बाबा का देखो
ดังนั้นจินตนาการดูอันนี้ต่อเนื่องมาจากอันเมื่อสักครู่จำได้ไหม
विश्व,
ที่บอกว่าชอบไหมได้เป็นชาวมัทุบันน่ะ ดังนั้นเนี่ย
तो बाबा का देखो
ดังนั้นจินตนาการดูว่า บาบาคิดถึง
विश्व के कल्याण के लिए
การทำงานรับใช้โลกมากน้อยขนาดไหน
कितना बाबा को ख्याल रहता है। आजकल बाबा
เมื่อเร็วๆนี้บาบาได้ทำ
बहुत मुरलियों में यही कह रहा है
ในมูลีค่ะได้พูดไว้ในมูลี
कि बच्चों के
ถึงที่สุดแล้วทุกคนเป็น
है तो फिर भी बाबा के बच्चे ना सभी, चाहे दूसरे धर्म में भी चले गए,
ลูกของบาบา ต่อให้ พวกเขาจะถูกเปลี่ยนไปสู่ ศาสนาอื่น
लेकिन बीज तो एक ही है ना।
แต่เมล็ดยังคงเป็นเมล็ด เดิม
और बीज है शिव बाबा,
เมล็ดนั้นก็คือชิปบาบา
उससे ही तो ये सारा वृक्ष निकला,
ทางต้นไม้ งอกออก มาจากท่าน
तो वो हमारे ही तो हो गए ना, भाई बहने हो गए ना।
และดังนั้น ลูกๆเหล่านั้น ทั้งหมดเนาะ พวกเขาทั้งหมดก็คือพี่น้องหญิง
और सभी God is one तो सभी कहते हैं,
ชายของเรา ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนเชื่อว่าพระเจ้าคือหนึ่งเดียว
कोई भी धर्म वाले आए, मानो यहाँ अभी अभी
ไม่ว่า เขาจะมาจากศาสนาไหน ก็ตาม
इंटरफेथ वाले आए थे,
อาจจะเป็นกลุ่ม สหศรัทธา
आप लोगों ने सुना भी होगा।
เธอทั้งหมดอาจจะเคย ได้ยิน
तो ये सभी वाले
ทุก ศาสนาเชื่อว่าดวงวิญญาณ
मानते हैं धर्म वाले,
สูงสุดคือหนึ่งเดียว
तो परमात्मा एक है।
ปรมาตมาคือหนึ่ง
अगर परमात्मा एक है
เดียว หากปรมาตมา คือหนึ่งเดียวทุกดวงวิญญาณก็เป็นของท่าน
और उसके सभी आत्माएं हैं, तो आपस में भाई बहन तो हो गए ना।
และเรา ทั้งหมดก็เป็นพี่น้องหญิงชายกันใช่ไหม ล่ะ
तो बाबा कहता है
ดังนั้นบาบาพูดว่าลูก
कि आजकल बच्चों को
ๆพี่น้องหญิงชายของลูกซึ่งอยู่ในความทุกข์
अपने भाई बहन जो दुखी हो रहे हैं, अशांत हो रहे हैं,
ผู้ที่ อยู่ในสภาวะของความ ไม่สงบ
मन में टेंशन बहुत पैदा हो रहा है,
ผู้ ที่จิตใจของพวกเขาถูกเติมไปด้วยความเครียด
उन्हों लिए आपको
ลูกมีความคิดที่
शुभ भावना, शुभ कामना, रहम आता है।
บริสุทธิ์ความปรารถนา ที่บริสุทธิ์ ความหวังดีกับพวกเขาไหม รู้สึก เมตตาพวกเขาไหม
दुख के पुकार मर्सी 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 कह के चिल्ला रहे हैं,
พวกเขากำลังร่ำร้องอยู่ในความ ทุกข์เมตตา เมตตาเมตตาเถิด
तो आपको सुनने में आता है?
สามารถได้ยินเสียงพวกเขาไหม
बाबा पूछता है
บาบาถามอยู่นะ
तो आपके कानों में वो आवाज आता है?
เสียง ร้องของพวกเขามาถึงลูกไหม ถึงไหม
आता है?
ถึงไหม
आता है।
ถึงไหม
अच्छा,
แน่ใจไหม <laughs> ที่ถามชัวร์ไหม
फिर क्या करते हैं?
ชัวร์ไหม โอเค แล้ว
हाँ,
ทำอะไรล่ะ
फिर बाबा से
แล้วเราก็รับพลังจากบาบา
शक्ति लेकर के
แล้วก็ให้พลังกับพวกเขา
उन आत्माओं को हम शक्ति देते हैं।
यही हमारा ऑक्यूपेशन है,
นี่คืออาชีพของเรานะ
शक्ति देना।
ให้พลัง
तो बाबा आजकल
ดังนั้นบาบากำลังดึงความสนใจของเราในหลายๆมูลี
बहुत अटेंशन मूल्यों में खिंचवा रहे हैं,
เมื่อเร็วๆนี้
तो आपका
ไม่ใช่แค่5นาที ต้องไม่มีแม้เพียง5 นาที
कुछ 5 मिनट भी वेस्ट नहीं जाना चाहिए, सेवा में जाना चाहिए, चाहे
ที่เข้าไปสู่ ความสูญ เปล่า มันควรจะ หันไปหางานรับใช้นะ
मनसा सेवा,
เป็นมันซาเซวา
चाहे वाचा,
ไม่ก็ด้วยความคิด
चाहे कर्मणा।
ไม่ก็ด้วยการกระทำ คำพูด หรือการกระทำ
कर्मणा यानी संबंध संपर्क
การกระทำหมาย ถึงเวลาที่เราเข้าไป
में भी
สู่สายใยความสัมพันธ์กับคนอื่น
आते हैं, उनको संदेश देना,
ให้สารกับพวกเขา
या सेवा स्थानों में कर्मणा सेवा भी करना,
หรือไม่ก็ทำงานรับใช้ ทางร่างกายในศูนย์
या आप जो
ต่อให้เธอทำงานอาชีพ
जाप करते हो
ของเธอ
ये भी कर्मणा सेवा है ना,
นั่นน่ะก็ยังเรียกว่าเป็น งานรับใช้ด้วยร่างกาย
तो वो भी आप जाप किस लिए करते हो?
ต่อให้มีอาชีพค่ะ หมายถึงว่าทำงานทางโลกอ่ะ นั่นก็ยังเป็นงานรับใช้นะ ทำไมเธอถึงไปทำงานทางโลกล่ะ เพื่องานรับใช้
सेवा के लिए।
सबकी प्यारी दादी गुलजार, बाबा वाली दादी गुलजार, बाबा वाली
แข่งขันวัน
दादी गुलजार।
อมชันติค่ะ